มาครับเปิดนี้ขอสวยๆฮะ5แต้มมาขอ3 4ดิโอ้โหสวยป๊อก9โอ้โห เราป๊อก8นะผมพูดผิดเมื่อกี้นะครับป๊อก8โดนป๊อก9ไปนะฮะ โอ้โหเหยียบหัวขึ้นบักคักเลยเฮ้ยเปิดนี่วะ จริงๆป๊อก8น่าจะสบายแล้วนะครับผมไป สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กันในค่ายเซ็กซี่เหมือนเดิมเลย <laughs> มาถึงกระลิ้นรัวเลยเย็ดเป็ด <laughs> นะครับมีทุนมา 16,000นะครับฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทีนะมานะครับเดี๋ยวเริ่มกันที่ห้องนี้แล้วกันนะครับเขาไพ่ขั้นต้นเป็น2ตัด1นะฮะผมว่าไม่น่าจะออกเกินนี้นะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับผมมานะลองเขาไพ่เดิมแล้วกันนะครับไปครับเปิดแรกขอไปที่สีน้ำเงินเลยแล้วกันไม่รอช้านะครับค่อยๆเล่นกันไปนะครับเงินก็คือเงินของผมเองนะครับไม่ต้องมาเดือดร้อนแทนเงินของผมนะครับเป็นเงินที่ผมตั้งใจนำมาลงทุนนะครับผมจะคอมเมนต์อะไรคิดให้ดีๆนะครับขอแบบที่สร้างสรรค์หน่อยแล้วกัน <laughs> โอเคมาลุ้นไพ่เปิดแรกของเราเลยนะครับว่าจะมาที่สีอะไรนะฮะเปิดมา เอาวาหน้า6มาแล้ว โอ้โหเรา3แต้มมันไม่มีแต้มครับสวย โอเค9หลังดีสวยครับผมบวกมาแล้วสำหรับเปิดนี้นะครับผมมาที่สีน้ำเงินอีกหนึ่งไม้นะครับหรือว่ามันจะมาที่2ตัด2นะครับแบบนี้ต้องลองนะครับไม่ลองไม่รู้นะฮะเพราะฉะนั้นไปต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับเปิดต่อไปฮะไปที่สีแดงไปนะครับผมจะไม่เจาะลึกในเรื่องการอ่านเค้าไพ่นะครับเพื่อนๆนะใครอยากรู้เทคนิคแบบที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ผมปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์หรืออยากเข้ากลุ่มน้ำเล่นก็แอดไลน์เข้ามาได้เช่นกันเนาะนะครับผมโอเคนะครับมาลุ้นเปิดที่2ของเราในวันนี้นะครับมาดูว่าจะได้กำไรเท่าไหร่สำหรับวันนี้นะครับมาขอสวยๆและการหมวยฮะเปิดมา หน้า9โอ้มันไม่มีแต้มกงกงโอ้โหเรา5แต้มเพื่อนๆกงกงไปเรียบร้อยครับผมบวกมาแล้วสำหรับเปิดที่2นะถือว่าสวยงามเลยนะสำหรับเปิดนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะตามเขาไพ่เดิมมันไปดูแล้วกันนะครับผมน่าจะไปที่สีน้ำเงินนะครับเอาลองดูแล้วกันนะครับไม่มีอะไรเสียหายครับสำหรับเปิดต่อไปนี้ฮะดันไปเลย นะครับดันไปดันไปนะครับขอสวยๆหมวยเอ้ย นะครับไม่ว่าเทคนิคของคุณจะดีขนาดไหนนะครับคุณต้องมีการเดินเงินเข้ามาควบคู่ด้วยนะผมบอกทุกคลิปเลยนะครับที่บอกบ่อยๆเพราะว่าอยาก ไม่อยากให้ทุกคนลืมนะครับในการเล่นแต่ละครั้งนะครับเราควรมีเทคนิคการเดินเงินเข้ามาควบคู่ด้วยนั่นเองเนาะมาครับเปิดนี้ขอสวยๆฮะ5แต้มมาขอ3 4ดิโอ้โหสวยป๊อก9โอ้โห เราป๊อก8นะผมพูดผิดเมื่อกี้นะครับป๊อก8โดนป๊อก9ไปนะฮะ โอ้โห เหยียบหัวขึ้นบักคักเลยเฮ้ยเปิดนี่วะ จริงๆป๊อก8น่าจะสบายแล้วนะครับผมไปนะครับเปิดต่อไปที่สีน้ำเงินแล้วกันนะครับผมนะ8หนาว9สบายนะครับผมตราบใดที่ยังไม่ป๊อก9อย่าเพิ่งดีใจนะครับนี่เป็นข้อคิดอีกหนึ่งข้อ <laughs> นะครับโดนไปเลยเปิดเมื่อกี้นะครับป๊อก8กูเฮอย่างดังเลยนะครับอ้าวมาลุ้นเปิดนี้กันนะครับผมสำหรับเปิดนี้ผมไปที่สีน้ำเงินต่อแล้วกันนะฮะ มาลองดูนะครับน่าจะมาที่2ตัด2นะ น่าจะมาที่2ตัด2นะครับผมมาขอให้เป็นไปตามที่ผมคาดเดาไว้กันแล้วกันครับเปิดนี้มาเลย50 3แต้ม มัน2แต้มสวย โอเค โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยครับเพื่อนๆนะมันเหลือแต้มเดียวนะครับผมเราเหยียบหัวคืนอีกหนึ่งดอก <laughs> นะครับเมื่อกี้มึงเหยียบหัวกูนี่กูเหยียบหัวมึงคืนแล้วกันนะครับสวยๆนะครับเปิดนี้ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับน้องหมวยนะฮะเปิดต่อไปครับดันต่อแล้วกันนะฮะสำหรับเปิดนี้ผมไปต่อที่ สีน้ำเงินแล้วกันนะครับอย่างที่บอกนะฮะน่าจะมา2ตัด2นะครับสำหรับห้องนี้นะครับผมนะถ้าเขาไพ่มันไหลแบบนี้ยาวๆเราตามไปเรื่อยๆเลยนะครับอย่าเพิ่งไปตัดมันนะครับเมื่อไหร่ที่มันตัดเราค่อยเปลี่ยนเขาไพ่ตามมันอีกทีหนึ่งนะครับค่อยวิเคราะห์กันไปในแต่ละตานั่นเองนะครับมา ขอสวยๆ นะหมวยจ้ะหน้าแปะมาแล้วเย็ดเป็ดเย็ดเป็ด ป๊อก9เฉยเลยครับ2เด้งด้วยนะอีหมวยนะครับเปิดนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมป๊อก9 2เด้งนะแต่ว่าไม่ได้เด้งนะครับแต่ผมเด้งเองดึง <laughs> นะครับโอเคครับสวยฮะเปิดนี้ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมขออีกเปิดแล้วกันนะครับสำหรับเปิดสุดท้ายของเรานะฮะไปที่สีแดงแล้วกันครับเปิดนี้ฮะขอดันไปสวยๆนะครับ ไม่ว่าจะบวกหรือลบในเปิดนี้นะผมจะพอนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้กำไรแบบที่ผมพึงพอใจแล้วนะครับผมเปิดนี้จะเป็นเปิดสุดท้ายของจริงนะฮะ
Okay.
ไม่ว่าบวกหรือลบ ก็จะเลิกเล่นนะครับนี่คือสิ่งที่ทุกคนควรจะมีเช่นกันนะฮะอย่าโลภนะครับผมได้แล้วก็ลุกนะครับผมมาเปิดนี้ขอสวยๆขอให้บวกกันแล้วกันนะครับผมนะหน้า3มาดีมัน4แต้มสวยขอ5 6เข้าสวยครับผมขอ6ได้6ครับแจ่มแมวครับเปิดนี้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากเข้ากลุ่มน้ำเล่นนะครับอย่าลืมแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ผมปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะฮะหรืออยากดูคลิปทุนเท่าไหร่วิธีไหนในการเล่นนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับพร้อมกับติชมกันได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันวันนี้ก็ทำกำไรมาได้มากพอสมควรในหลักหมื่นนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ